ติดกับระหว่างเสือ และงู
มีตำนานพุทธเก่าแก่ คล้ายๆกับเรื่องก่อนที่แสดงว่า คนเราจะทำอย่างไร เมื่อประสบวิกฤตการณ์ที่เกี่ยวกับความเป็นความตายของชีวิต ชายคนหนึ่ง กำลังถูกเสือวิ่งไล่อยู่ในป่า เสือน่ะวิ่งเร็วกว่าคนมากนัก แถมยังกินคนอีกด้วย เสือกำลังหิว และชายคนนั้นกำลังตกที่นั่งลำบาก เมื่อเสือจวนเจียนจะถึงตัว ชายคนนั้นเหลือบเห็นหลุมลึกอยู่ข้างทาง ในภาวะสิ้นหวัง เขากระโจนลงไปในหลุม ทันใดนั้น เขาก็รู้ตัวว่า เขาทำผิดมหันต์ หลุมนั้นแห้ง และเขาเห็นงูดำตัวใหญ่ยักษ์ขดอยู่ที่ก้นหลุม ด้วยสัญชาตญาณ แขนของเขาสัมผัสด้านข้างของบ่อ และมือเกาะรากต้นไม้ไว้ได้ รากไม้นั้น ช่วยไม่ให้เขาร่วงลงไป เมื่อรวบรวมสติได้ เขาก้มลงไปมองด้านล่าง เห็นเจ้างูดำตัวนั้น ชูหัวขึ้นมาเต็มที่ พยายามจะฉกเขาที่เท้า แต่เท้าของเขาอยู่สูงเกินไปสักกระเบียดเดียว เขาแหงนหน้าขึ้นไปมองข้างบน เห็นเจ้าเสือตัวนั้นกำลังจะโงกลงมาในบ่อ พยายามจะตะปบเขาจากเบื้องบน แต่มือของเขาที่ยึดรากไม้ไว้ อยู่ต่ำลงมาแค่กระเบียดเดียว ขณะที่เขากำลังพิจารณาสถานการณ์ที่สุดแสนจะอันตรายนี้ เขาเห็นหนูสองตัว ตัวหนึ่งสีขาว ตัวหนึ่งสีดำ โผล่ออกมาจากรูเล็กๆแล้วเริ่มต้นแทะรากไม้นั้น ขณะที่เสือพยายามจะตะปบชายคนนั้น ลำตัวของมันไปเสียดสีต้นไม้เล็กๆต้นหนึ่ง จนมันสะเทือน มีรังผึ้งติดอยู่บนกิ่งไม้ ซึ่งโน้มอยู่เหนือปากหลุม น้ำผึ้งเริ่มหยดลงมาในหลุม ชายผู้นั้นแลบลิ้นออกมารองรับน้ำผึ้งไว้ อืม อร่อยจัง เขากล่าวกับตัวเอง แล้วก็ยิ้ม นิทานเรื่องนี้ เท่าที่เล่ากันมาตั้งแต่เดิม ก็จบลงตรงนี้ มันจึงเหมือนเรื่องจริงในชีวิต ชีวิตก็เป็นเช่นเดียวกับละครทีวีเรื่องยาวๆ ที่ไม่เคยจบลงอย่างสมบูรณ์ ชีวิตมีแต่จะอยู่ในกระบวนการดำเนินไปสู่การสิ้นสุดเสมอ แต่ยังไม่สิ้นสุดสักที ยิ่งไปกว่านั้น บ่อยครั้งที่ชีวิตของเราดูประหนึ่งว่า กำลังติดกับ อยู่ระหว่างเสือหิวกับงูดำตัวยักษ์ ระหว่างความตายและอะไรที่เลวร้ายยิ่งกว่า โดยมีวันและคืน คือเจ้าหนูสองตัว คอยกัดกินเครื่องยึดเหนี่ยวของชีวิตที่ปราศจากความมั่นคงใดๆแม้จะอยู่ในสถานการณ์ลำบากแสนสาหัส มันก็ย่อมจะมีน้ำผึ้งหยดลงมาจากไหนสักแห่งเสมอ ถ้าเรามีปัญญา เราจะแลบลิ้นออกมาลิ้มรสน้ำผึ้งอันโอชะ ทำไมจะไม่ล่ะ เมื่อใดที่ไม่มีอะไรให้ทำ เมื่อนั้น ก็ไม่ต้องทำอะไร และ จงมีความสุขกับน้ำผึ้งในชีวิตเท่าที่มี อย่างที่อาตมาบอก นิทานเรื่องนี้จบลงตรงนั้นเอง อย่างไรก็ตาม เพื่อให้เห็นชัดเจน อาตมามักจะเล่าตอนจบจริงๆให้ผู้ฟังของอาตมาได้รู้ไว้ ขณะที่ชายผู้นั้นกำลังลิ้มรสน้ำผึ้งอย่างมีความสุข หนูก็แทะรากต้นไม้จนมันกร่อนลงกร่อนลง เจ้างูดำตัวใหญ่ ก็ยืดลำตัวใกล้เท้าของชายผู้นั้นเข้าไปทุกที ส่วนเจ้าเสือเล่า ก็โน้มตัวลงมาจนอุ้งตีนของมันเกือบจะถึงมือชายคนนี้อยู่แล้ว และแล้ว มันก็จะโงกลงมามากเกินไป มันเลยตกลงไปในหลุม เฉียดชายผู้นั้นไป หล่นลงไปทับเจ้างูตาย และตัวมันเองก็ตายด้วยเช่นกัน มันสามารถเกิดขึ้นได้ และอะไรอะไรที่ไม่ได้คาดไว้ก็มักจะเกิดขึ้นได้ นั่นแหละชีวิตของเรา ฉะนั้น ทำไมเราจึงจะยอมสูญเสียเวลาที่จะลิ้มรสน้ำผึ้งไปเสียเล่า แม้ในยามที่ย่ำแย่ และเกือบจะไม่มีความหวังใดๆเหลือแล้ว อนาคตเป็นเรื่องไม่แน่นอน เราไม่เคยจะมั่นใจได้หรอกว่า เรื่องอะไรกำลังจะเกิดขึ้นต่อไป